ต่างคนต่างเล่า เพราะการแพทย์แผนไทยมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้มากับ อี พี ที่สองแล้วของรายการต่างคนต่างเล่า
ใช่แล้ว ต่างคนต่างเล่านะครับ
วันนี้เรามีท่าแล้วนะ
เพิ่งคิดกันมาเลยทีเดียว
เออ <laughs> ค่ะ
นะครับ
ก็ อี พี ที่แล้วเนาะเราพูดคุยกันไปแล้วเกี่ยวกับว่าแพทย์แผนไทยหรือว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์โรงเรียนแพทย์เนี่ยเป็นยังไงเขาเรียนอะไรกันเนาะ
ครับ มันคืออะไรเออ คืออะไร
อี พี นี้เราก็เลยจะมาแนะนำ
ว่าพวกเราเนี่ยทำอะไรกันใช่พวกเราเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
วิทยาลัยของเรา ใช่ค่ะ วิทยาลัย บุรีเลย
ใช่ ต้องเน้นรอบอีกรอบนะครับว่าชื่อว่าวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี
วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร ค่ะ
นะครับ บอกก่อนนะครับว่าตั้งอยู่คนละที่กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ
กับโรงพยาบาลแต่ว่า แต่ไม่ได้ไกลกันมาก
ใช่
ไม่ได้ไกลกันมากนะคะ
คือถ้าเกิดใครจะมาเนี่ยก็ ห่างกันประมาณสิบกิโลโดยประมาณนะครับ
อ่า
อย่าไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ ก็จะไม่เจอพวกเรานะครับ
ใช่
ต้องบอกว่าให้เป็นที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยเท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ
อืม ใช่
ว่าวิทยาลัยของเราเนี่ย
วิทยาลัยเราเนี่ย เกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงไปใช้ชื่ออภัยภูเบศร
ใช่ อ่านะครับ
อ่า
ก็ย้อนกลับไปในอดีตอันอันไกลโพ้นนะครับ
เออ
ก็หลายสิบปีก็คือ
เออ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับว่าข้อมูลผมเอามาจากเล่มนี้ เล่มนี้นะครับ เล่มนี้ก็
ยืดไปข้างหน้านิดนึง
เล่มนี้เห็นไหมครับ
อ่า
เห็นหรือเปล่าไม่รู้น่าจะเห็นแหละนะครับ
ใช่ชื่อหนังสือว่า
หนึ่งทศวรรษวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรนะครับ
เออ
เล่มนี้พิมพ์ปีไหนนี่
ห้า
ตัวเลขอาจจะไม่ไม่เป๊ะนะผมจำไม่ได้
น่าจะห้าศูนย์ไหม
เออ
เราก็คือมาเปิดกันตรงๆตรงนี้
ไม่ไม่มาเจอเปิดกันตรงนี้ พิมพ์ปีไหนวะเนี่ย
นี่สองห้าห้าเจ็ดนะคะสองห้าห้าเจ็ด
สองห้าห้าเจ็ดสองห้าห้าเจ็ดก็แสดงว่า หนึ่งทศวรรษก็คือสิบปีแสดงว่าวิทยาลัยของเราเนี่ยก็คือ
สิบปีก็คือวิทยาลัยเราก่อตั้งมาสี่เจ็ด
ใช้ตั้งแต่ปี สี่เจ็ดนะครับก็คือข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะบอกว่าวิทยาลัยเราเนี่ยได้รับการอนุมัตินะครับให้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับแต่วิทยาลัยของเราเนี่ยได้เปิดรับนิสิตรุ่นแรกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
สองห้าสี่เก้า
สี่สิบเก้า
ใช่
นะครับ สี่สิบเก้า ดังนั้นนิสิตรุ่นแรกคือเป็นนิสิตปี สี่เก้า นะครับผมก็
อืม
ตอนตอนแรกเนี่ย เราเนี่ยก็เป็นวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับก็เป็นความร่วมมือนะครับในการผลิตแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับระหว่างมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับกับมบุรพา
มหาวิทยาลัยบูรพาที่อยู่ชลบุรี
บุรพา ใช่ครับก็คือสองที่เนี่ยครับเขาทำหลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยร่วมกันนะครับก็จึงเกิดมาเป็นวิทยาลัยแห่งนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ย วิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับในช่วงแรกเนี่ยก็จึงเป็น ส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยบูรพา
และเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิเจ้าพระยาอภัยภูเบศรด้วยเหมือนเป็นครึ่งๆร่วมกันผลิต
ใช่ภูเบศรร่วมกัน ร่วมกันร่วมกันเป็นร่วมผลิตนะครับโดยเราก็มีการผลิตบัณฑิตนะครับร่วมกันมาหลายสิบรุ่นแหละ
ใช่
ก็ตอนนี้ก็น่าจะสิบห้ารุ่นสิบห้ารุ่นแล้ว
สิบห้ารุ่นตอนนี้มีเด็กจบไปสิบห้ารุ่นแล้วนะคะ
สิบห้ารุ่นแล้วนะครับก็ ถ้าเกิดในอดีตเนี่ยเราเนี่ยกลับมาบูรพาเนี่ยคือก็ร่วม ร่วมผลิตกันนะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ
ในปัจจุบันเนี้ย เรามีการโอนย้ายสังกัดเนาะโดยที่ตอนนี้เรามาสังกัดที่สถาบันพระบรมราชชนกนะคะของกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ ใช่ครับ อ่าสถาบันพระบรมราชชนกเนี่ยมีชื่อย่อว่าอะไรนะครับ
สบช
เออสบชเขาทำอะไรนะครับอาจารย์นุ้ย
นะคะ สบชเขาทำอะไรต้องบอกว่าสถาบันพระบรมราชชนกนะคะหรือสบชเนี่ยคือเป็น
เออ
เป็นเหมือนมหาวิทยาลัยเดียวที่อยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
อ่า ครับ
โดยที่พันธกิจหลักๆของสถาบันพระบรมราชชนกเนี่ยนะคะก็จะเป็นการผลิตบัณฑิตนะคะหรือผลิตบุคลากรทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนตามความต้องการการใช้งานของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ เช่นเช่นพวกวิทยาลัยพยาบาลนี่เกี่ยวข้องไหม
วิทยาลัยพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนีทั้งหลายนะคะก็อยู่ในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกรวมไปถึงวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดต่างๆ
ครับ อ่าเพราะว่าผมคิดว่าคนส่วนมากเนี่ยจะเคยได้ยินพวกวิทยาลัยพยาบาล
วิทยาลัยพยาบาลวิทยาลัยสาธารณสุขหรือว่าสส่อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช นะครับเป็นหลัก
แต่ว่าวิทยาลัยเราอ่ะก็เป็นเป็นน้องใหม่เนาะเป็นเป็นวิทยาลัยลำดับที่สามสิบเก้าของสถาบันพระบรมราชชนกนะคะโดยที่เราอ่ะใช้ชื่อไม่เหมือนคนอื่น
ใหม่มาก ใช่
มีความแปลกแตกต่างนะคะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้พี่มะนาวบอกอาจารย์มะนาวบอกว่าเมื่อกี้เราอ่ะเดิมทีเราสังกัดกับมบูนะคะแล้วก็โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะแต่เราได้มีการโอนย้ายสังกัดเพื่อให้พันธกิจมันเหมาะสม
อ่า ครับ
กับการเรียนการสอนมากขึ้นนะคะโดยเราก็มาสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกเนาะ
ครับ
โดยที่เราเป็นวิทยาลัยที่สามสิบเก้าและเรายังคงใช้ชื่อเดิมอยู่เนาะเพื่อให้มัน
ครับ
มีความต่อเนื่องในการทำงานในการบริหารงานนะคะ
ใช่ นะครับก็ต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าณณปัจจุบันนี้นะครับวิทยาลัยของเราเนี่ยก็คืออยู่ภายใต้ของสถาบันพระบรมราชชนกหรือว่าสบช
จุดอ่ะ สถาบันพระบรมราชชนก
นะครับอันนี้จะได้เข้าใจตรงกัน
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่ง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 ณปัจจุบันนี้นะครับเราในวิทยาลัยของเรานะครับก็เริ่มที่จะรับบัณฑิตนะครับเองทั้งสี่ชั้นปีเลย
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่นะครับก็เดี๋ยวก็ต้องถามก่อนนะครับว่า
ปีหนึ่งสองปีสาม อืม
ทุกคนคนอยากจะรู้แหละครับว่าปีหนึ่ง สอง สาม สี่เราเราเรียนอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้พี่นุ้ยเล่าให้ฟังก่อนในช่วงของปีหนึ่งปีสองเนี่ยเราเรียนอะไร
ใช่ ได้ โอเค ต้องบอกก่อนว่าหลักสูตรของเรานะปัจจุบันนี้เนาะเป็นหลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิตนะคะสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ซึ่งเป็นหลักสูตรปริญญาตรีนะคะใช้เวลาเรียนสี่ปีเป็นมินิมัมเนาะใครอยากเรียนเกินจากนั้นก็ก็ได้แต่แนะนำว่าสี่ปีกำลังดีแล้ว
อ่า ครับ ครับ สี่ปี อ่ะเดี๋ยวผมต้องเน้นย้ำก่อนนะครับว่าเราเป็นปริญญาตรีนะ
ปริญญาตรีค่ะ
อ่าเพราะว่ามีหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่าอาจจะเป็นหรือเปล่าเออ
มีปริญญาตรีหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ปวสอะไรอย่างนี้เนาะคือแต่ก่อนนะมีปวส
ใช่
ที่เป็นวสสหรือ
ครับ
วิทยาลัยการสาธารณสุขสิริน
สิรินธร
สิรินธรในแต่ละจังหวัดนะคะ
อืม
ผลิตนะ
ครับ
ผลิตบุคลากรที่เป็นหลักสูตรปวสแต่ว่าปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีการขยับเพื่อที่จะ
ครับ
ผลิตให้เป็นบัณฑิตแพทย์แผนไทยแหละนะคะก็คือเป็นหลักสูตรปริญญาตรีแล้วของเราก็เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ผลิตบัณฑิตที่เป็นหลักสูตรปริญญาตรีแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะใช้เวลาเรียนสี่ปีเนาะ
เน้นย้ำนะครับว่าเป็นปริญญาตรีนะ
สี่ปีนะคะ
สี่ปีนะครับเป็นอย่างน้อย
ใช่สี่ปีเป็นอย่างน้อยนะคะ
เป็นอย่างน้อยได้เรียนมากสุดได้กี่ปีนะ
จริงๆอ่ะตามประกาศของอวใหม่อ่ะเขาไม่มีการไม่มีการทายเหมือนเด็กสามารถเรียนเพื่อเก็บหน่วยกิตไปเรื่อยๆได้แต่ว่าเราก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติว่าเราเรียนเพื่อพยายามเก็บหน่วยกิตไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เสียเวลาเสียเวลาเรียนของเราเสียเวลาที่เราจะได้ไปค้นคว้าความต้องการของตัวเองหรือว่าได้ไป
อ่า กิจ ครับ เอาไปโบยบินมันก็จะช้าลงแหละเออพูดง่ายๆ
ใช่ ใช่เลย
นะครับดังนั้นก็ผมแนะนำนะครับว่าสี่ปีเรียนให้จบจบไปแล้วได้ปริญญา
ได้ปริญญาแต่ว่าเรายังต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพ
อันนี้ลืมไปใช่แล้วต้องสอบประกอบวิชาชีพด้วย
ใช่ใช่เหมือนที่ที่ อี พีแรกเราพูดไปแล้วเออว่าถ้าจบแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยเราต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพเนาะซึ่งใบประกอบวิชาชีพเนี่ยจะมีการสอบทั้งหมดสามขั้นตอน
อี พีก่อนแล้วพูด ครับ
นะคะจะมีวิชาพื้นฐานแล้วก็วิชากฎหมายนะคะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งเนาะแล้วก็ขั้นตอนที่สองเนี่ยจะเป็นเป็นวิชาชีพที่เป็นข้อเขียน
ใช่เป็นแบบข้อกาเป็นปรนัย
อ่าทั้งสี่สาขา ใช่ แล้วก็ขั้นตอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นวิชาปฏิบัติเป็นการปฏิบัติ
ก็คือเป็นแบบแลบกิ้งอ่ะเออแลบกิ้ง
เกี่ยวกับวิชาชีพแล้วแหละเออนะคะ
อ่ะเดี๋ยวปีหนึ่งปีสองเรียนรายการเดี๋ยวหนึ่งปีสองเรียนอะไร
อ่ะบอกก่อน เรานี่ปีหนึ่งนะคะปีหนึ่งก็จะเรียนวิชาพื้นฐานทั่วไปเลยเหมือนเป็นการต่อยอดจากตอนม หก เนาะฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะก็เป็นเรียนวิชาพื้นฐานทั่วไปนะคะแล้วก็อาจจะมีการเรียนเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาการแล้วก็แนวโน้มของแพทย์แผนไทยด้วยเพื่อที่ให้น้องๆที่เข้ามาปีหนึ่ง
ครับ ครับ
ได้มีความเข้าใจในแพทย์แผนไทยมากขึ้น
เพราะเขาต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยบางคนไม่รู้จัก
ใช่บางคน
ปีหนึ่งก็ต้องทำความเข้าใจกันแหละ
ใช่แล้วก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยเราจะเป็นอะไรในต่อไปเนาะเลือกมาแล้วบางคนอาจจะรู้ในบางแง่มุม
ครับ อ่า
นะคะเราก็จะได้รู้อะไรเพิ่มมากขึ้นในปีหนึ่งเนาะ
แต่ว่าปีหนึ่งคือเรียนวิชาทั่วไปแหละคล้ายๆกับม
ใช่
หกประมาณนั้น
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็ในเทอมสองของปีหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มมีการเรียนวิชากายวิภาคเรียนอะไรที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์มากขึ้นแหละแต่ว่า
อ่าเทอมสองปีหนึ่ง ครับ
จะเน้นในส่วนของเป็นวิชาของทางแผนปัจจุบันก่อนเพราะว่าเราอยากปูพื้นฐานให้นักเรียนของเราอ่ะได้มีความรู้เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เกี่ยวกับกลไกการทำงานของร่างกายมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหนึ่งเทอมสองในปีสองนะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะคะซึ่งเราจะเรียกว่า
ครับ ครับ
เรียกว่ากลุ่มพื้นฐานวิชาชีพแล้วก็กลุ่มวิชาพรีคลินิกเนาะอ่ะประมาณนี้
อืม ก็คือปีหนึ่งแต่ว่าปีหนึ่งเทอมเทอมหนึ่งเทอมสองเนี่ยก็คือจะเป็นเรียนเกี่ยวกับวิชาพวกพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์แหละพูดง่ายๆ
นะคะ ใช่พื้นฐานวิทยาศาสตร์พอปีสองเนี่ยก็เป็นพื้นฐานวิทยาศาสตร์การแพทย์เออมันจะมีเสริมขึ้นมา
อาจจะคนถามว่าพื้นฐานที่บอกวิชากายวิภาคเนี่ยเราได้เรียนอนาโตมีอ่าใช่ไหมครับ
เออ ใช่เราได้เรียน anatomy ได้เรียนโครงกระดูกได้เรียนกล้ามเนื้อ
อ่าเดี๋ยวเอาโครงกระดูกมาให้ดูไหม
เอาโครงกระดูกมาให้ดูอ่ะได้เรียนโครงกระดูกได้เรียนกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้เนาะเราจะได้เรียนรู้ว่ากระดูกแต่ละชิ้นเนี่ยมันคืออะไร
ดูนะ เออลองดูนะ นะครับอันนี้ก็เป็นนับผีของเรา
อ่ะ อย่างนี้นะคะ
นะครับ
ก็คือเราจะได้รู้ว่ากระดูกต้นแขนเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ยในกล้องอ่ะ
ไม่เป็นไร
กระดูกต้นแขนเนี่ยมันเรียกชื่อว่าอะไรกระดูกแขนท่อนล่างเรียกว่าอะไรนะคะเชิงการภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จะดูกล้ามเนื้อด้วย
เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็ได้ดูแนวกล้ามเนื้อด้วยเพราะมันก็เป็นพื้นฐานของวิชาหัตถเวช
ใช่แล้ว
แล้วก็พื้นฐานของการตรวจร่างกายของผู้ป่วยของของผู้ป่วยของเรา
ครับ อ่าทีนี้พอปีสองปีสองเรียนอะไรกัน
เนาะ อ่ะปีสองเนี่ยเรียนอันนี้ปีหนึ่งอะเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะเออปีสองเรียนอันนี้อ่ะปีสามล่ะอาจารย์มะนาว
อันนี้ปีสอง ปีของวิศวะ ปีสองเรียนพวกนี้ ก็ปีสามเนี่ยก็จะเข้าไปการแพทย์แผนไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ได้แก่พวกวิชาเวชกรรมเภสัชกรรมหัตถเวชแล้วก็ผดุงครรภ์นะครับก็จะลงลึกในพวกวิชาพวกนี้ถามว่าเวชกรรมคืออะไรก็คือเป็นวิชาที่เริ่มเกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัยด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับเช่นอะไรหนึ่งก็คือ
อืม
การดูเจ้าเรือนอ่ะเจ้าเรือนคือเป็นดูธาตุทั่วไปของของคนไข้นะครับมีการจับชีพจรนะครับมีการดูความสมบูรณ์ของธาตุทั้งสี่ภายในร่างกายนะครับก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยเราเชื่อเรื่องทฤษฎีธาตุทั้งสี่นะครับโดยใช้วิชาเวชกรรม
อืม
สอบพวกหัตถเวชก็คืออะไรครับก็คือเช่นเกี่ยวกับการนวดนะครับการนวดต่างๆนะครับรวมถึงเป็นพวกเกี่ยวกับการประคบสมุนไพร นะครับการพวกพอกยา นะครับอะไรพวกนี้ก็เป็นอยู่ในเรื่องหัตถเวชนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตรงการหัตถเวชเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็จะมีความกังวลว่าเอ้ยเรียนปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะนวดได้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยพวกนี้บางคนเนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยเขาทำได้ดีนะ
อืม
บางคนอาจจะไม่ชอบในในตั้งแต่แรกแต่พอมาเรียนปุ๊บกลับชอบเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมีเยอะแยะนะครับอย่างนั้นอย่าไปกลัวนะครับสามก็คือเป็นวิชาเภสัชกรรมส่วนมากเด็กๆเนี่ยจะชอบวิชานี้จะเข้าใจวิชานี้กันเยอะ
อืม อืม ใช่เพราะว่าเภสัชกรรมเราไม่ได้เรียนแค่เกี่ยวกับตัวยา
นะครับ ใช่
แค่ตัวยาสมุนไพรเท่านั้นแต่ว่าเรายังเรียนไปถึงเรื่องการผลิตยาสมุนไพร
ทำผลิตภัณฑ์
เออทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรซึ่งมันอาจจะแบบว่าจับต้องง่ายมันมีความเป็น่วิทยาศาสตร์แล้วก็สามารถเก็ตได้ง่ายแล้วก็มันก็ได้ทำอะไรที่ในลักษณะของการทดลอง
อ่า ใช ใช่
เนาะเด็กๆก็จะชอบชอบทำเข้าถึงได้ง่ายซึ่ง
ชอบ ชอบมากชอบที่สุด
ซึ่งการเรียนวิชาเนี้ยก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าพอเวลาเราเรียนจบไปแล้วอะเราสามารถเอาไปพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่ายาอาหารเสริมอะไรของตัวเองได้ที่ทำจากสมุนไพรอะไรอย่างนี้
ทำเครื่องสำอางก็ได้เหมือนกัน
เออเครื่องสำอางก็ได้อันเนี้ยวิชาชีพเราครอบคลุมเลย
นะครับ ผมว่าอันเนี้ยน่าเรียนมากนะครับวิชาเภสัช
น่าเรียนน่าเรียนน่าสนใจเออ
ต่อไปก็เป็นวิชาคือเป็นวิชาผดุงครรภ์
ผดุงครรภ์
ก็จะเป็นการดูแลมารดาตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์นะครับขณะตั้งครรภ์แล้วก็หลังคลอด
อืม
รวมไปถึงการดูแลดูแลเด็กด้วย
ดูแลเด็ก
นะครับ
ด้วยให้โตขึ้นมาในด้วยสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็คุณแม่ก็ได้ฟื้นฟูร่างกาย
ใช่ คนจะสงสัยเช่นคำว่าอยู่ไฟยังไง
เออ
อันนี้แหละวิชานี้ เราเราจะสอน
เราจะสอนเออเราจะสอน
อยู่ไฟประคบเต้านมยังไงให้นมไหลเออแม่แม่หลังคลอดเนี่ยต้องกินอะไรบ้าง
เออ ใช
นะครับเช่นเด็กเนี่ยเป็นโรคอะไรเนี่ยวิชาแพทย์แผนไทยโบราณเนี่ยเขาดูแลยังไงบ้าง
่ อืม
วิชานี้แหละครับจะเป็นตัวบอกว่าคนในอดีตเนี่ยเขาใช้การรักษาเนี่ยยังไงอันนี้ก็จบไปแล้ว
ดูแลตัวเองยังไง
ปีสามก็คือเป็นเรียนวิชาเวชกรรมหัตถเวชเภสัช
ผดุงครรภ์
แล้วก็ผดุงครรภ์ซึ่งพวกนี้นะครับเรียนในห้องเรียน
อืม
นะครับแต่พอปีสี่ปุ๊บเนี่ยนะครับปีสี่เนี่ยก็จะเป็นช่วงของการฝึกปฏิบัติงาน คือหมายความว่าเราเอาความรู้จากที่เราเรียนตั้งแต่ชั้นปีหนึ่งปีสองปีสามนะครับพวกนี้เนี่ยไปออกฝึกปฏิบัติงานนะครับ ก็ออกฝึกที่ไหนล่ะครับออกฝึกเช่นตามโรงพยาบาลชุมชนนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมศูนย์อ่านั่นแหละหรือแม้กระทั่งคลินิกเอกชนก็มีเหมือนกัน
โรงพยาบาลศูนย์ เออ ใช่แล้วก็
นะครับ
ในส่วนของด้านเภสัชก็จะได้ไปทำงานในโรงงานผลิตยาโรงงานผลิตยาที่ได้มาตรฐานแบบจี
โรงงานยา ใช่ ใช่ครับ
เอ็ม พี เป็นขั้นต่ำเนาะอาจจะ จี เอ็ม พี ของอย.หรือว่าของอะไรก็แล้วแต่เนาะเป็นขั้นต่ำนะคะที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้กันเนาะ
ใช่ ใช่
ทีเนี้ยในปีที่สี่อ่ะมันก็เหมือนเป็นการแบบ ทดสอบการเป็นหมอและเออเราก็คือเป็นการแบบเตรียมความพร้อมในการเป็นหมอให้ให้เด็กๆแล้วนะคะ
ความรู้ทั้งหมดที่เรามีเออ ใช่เป็นหมอ นะครับ
แล้วก็พอหลังจากจบปีสี่เราก็ไปสอบใบประกอบวิชาชีพที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันไปแล้วนะคะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ
วิชาชีพ นะครับ ก็เอาเป็นสรุปคร่าวๆนะครับว่าก็เป็นปีหนึ่งนะครับก็เรียนวิชาทั่วไปเหมือนอย่างกับม
อืม อ่า
หกนะครับส่วน่ปีสองเนี่ยก็จะเน้นในเป็นพวกวิทยาศาสตร์การแพทย์
ใช พื้นฐาน อืม
นะครับปีสามเนี่ยเป็นวิชาพวกแพทย์แผนไทยก็คือเป็นเวชีเภสัชหัตถผดุง
วิชาช พ อืม
แบบวิสี่เนี่ยเป็นการฝึกปฏิบัติงานในสถานการณ์จริง
อืม ใช่
นะครับย้ำว่าในสถานการณ์จริง
<laughs> ได้เจอคนไข้จริงๆคนป่วยจริงๆเนาะได้พูดคุยได้ได้มีความรู้สึกแบบ
นะครับ ใช่ เป็นหมอ
ใช่ก้าวแรกของการเป็นหมอเด็กๆก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยพอเริ่มไปฝึกงานแล้วรู้สึกแบบหนูเป็นหมอแล้วอาจารย์
ฉันอยากเป็นหมอ เออ อ่าจริงเลยผมบอกตอน
เออหนูได้รักษาอยู่ดีๆหนูก็รักษาคนไข้หายเฉยเลย
แบบไม่น่าเชื่อนะครับ
เออทั้งๆที่แบบว่าเรียนมาสามปีก็ยังไม่ค่อยมั่นใจตัวเองว่าแบบจะรอดไหมเออ
เออทำได้หรือเปล่าแต่ปรากฏว่าฝึกงานเนี่ยทำได้นะครับพอฝึกเสร็จครบสี่ชั้นปีเนี่ยเราก็ไปสอบใบประกอบโรคศิลปะ
ใช่ อืม
ถ้าสอบใบประกอบผ่านก็ไปเป็นหมอได้
ใช่แล้วถ้าสอบไม่ผ่านล่ะ
นะครับ ก็จะสอบใหม่ก็สอบใหม่
ใช่ ถ้าสอบไม่ผ่านก็สอบใหม่ได้เนาะแต่จริงๆอัตราการสอบผ่านของพี่ๆรุ่นพี่ๆของเราเนี่ยก็ค่อนข้างสูง
ก็สอบใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่
ค่อนข้างสูงไม่ใช่ค่อนข้างสูงโอ๊ยค่อนข้างสูงเนาะค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะแล้วก็อัตราการมีงานทำก็สูงเช่นเดียวกันนะคะ
ค่อนข้างสูง ใช่ นะครับ
ขอพูดเรื่องอาชีพคร่าวๆนิดนึงแล้วกันก่อนก่อนจะจบคลิปไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนงงว่าเอาเรียนเสร็จแล้วทำอะไรได้บ้าง
อ่าได้ได้พี่นุ้ยอ่ะนุ้ยพูดอ่ะพี่นุ้ยพูดอ่ะ อ่า
อาชีพที่เราจะสามารถทำได้ในอนาคตเนาะก็เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วก็คือเป็นหมอก็คือเป็นหมอตามโรงพยาบาลนะคะที่เป็นหน่วยงานของรัฐนะคะหรือว่าหน่วยงานเอกชนตอนนี้ก็
ครับ อ่า
เริ่มมีแล้วที่มันเป็นในกลุ่มของ wellness หรือพวกสปานะคะ
คลินิกเอกชนเยอะแยะ
คลินิกเอกชนที่เป็นทางด้านการแพทย์แผนไทยก็มีเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็เป็นในกลุ่มพวกการดูแลสุขภาพส่งเสริมสุขภาพหรือว่าความงามนะคะเป็นกลุ่ม
ครับ
wellness spa นะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพสำหรับทั้งคนอายุช่วงวัยต่างๆเนาะแล้วก็คนช่วงวัยสูงอายุด้วยที่แบบประเทศไทยกำลังเข้าสู่แบบว่าสังคม Aging Society และ
อืม ครับ ครับ คนผู้สูงอายุใช
เออ่แล้วก็มีงานทำอยู่แล้วนะคะนอกจากนั้นนอกจากนั้นถ้าเราแบบว่า
ใช่
อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนาะเราก็อาจจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะในลักษณะที่เป็นสปาก็ได้เป็นคลินิกเอกชนเป็นคลินิกที่แบบเป็นเจ้าของเองก็ได้
ใช่ ใช่ ใช่
หรือเราจะทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือเครื่องสำอางที่เป็นในกลุ่มยาสมุนไพรหรือว่าเป็นยาแผนโบราณอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้นะคะ
ครับ ครับ หรือก็ไปทำงานในโรงงานผลิตยา
อ่าใช่ถ้าเราชอบทำแลบชอบค้นคว้าวิ่จัยอะไรอย่างนี้เนาะก็ไปทำงานในโรง
ใช งานผลิตยาหรือถ้าเกิดใครไม่พอปุ๊บอยากไปเรียนต่อ
โรงผลิตยาได้นะคะ เออเราก็สามารถไปเรียนต่อได้
รายสาขา นะครับเป็นพวก
จริงๆมันได้หลายสาขาเนาะ
เภสัชก็ได้
อ่าใช่เภสัชเภสัชเครื่องสำอางเนาะที่แบบเด็กๆเราไปเรียนกันเนาะแล้วก็
ใช่ ครับ
สามารถเรียนต่อแพทย์แผนไทยประยุกต์เป็นหลักสูตรปริญญาโทก็ได้เผื่อใครแบบว่า
ปริญญาโทเอกได้เลยก็มี
อยากกลับมาเป็นอาจารย์แบบพวกเรา
อยากเป็นด็อกเตอร์อยากเป็นด็อกเตอร์
เออก็ไปเรียนได้นะคะก็ค่อนข้างกว้างเนาะสำหรับสำหรับแพทย์แผนไทย
ใช่ในปัจจุบันนี้ผมว่างานเยอะครับงานเยอะมากงานเยอะมาก
นะคะ ใช่แล้วก็จะตอบโจทย์เรื่องแนวโน้มของประเทศไทยในอนาคตด้วยนะคะที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนาะเรากำลังมีการสนับสนุนให้เราพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นเนาะเรื่องการใช้ยาการใช้สมุนไพรที่ผลิตในประเทศ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะคะก็ น่าจะตอบโจทย์
ผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะ
ในอนาคตอย่างน้อยก็
มีงานทำแหละ
สิบปีข้างหน้าแหละเออแน่นอนนะคะเราจะเริ่มมีการรับสมัครนะคะในรอบที่สามนะคะชื่อว่ารอบ
มีงานทำแน่นอน
Admission นะคะในวันที่เจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมนะคะผ่านระบบ ที แคส นะคะแล้วก็ถ้ารอบที่สามสมัครไม่ทันหรือยังลังเลอยู่เรามีรอบที่สี่อีกรอบนึงนะคะก็คือ
อ่า มีสี่รอบเลย
รอบ Direct Admission นะคะซึ่งเราจะรับสมัครในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็คือมีต้นเดือนกับปลายเดือนพฤษภานะคะยังมีเวลาให้เราตัดสินใจ
ครับ ครับ
แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆสองรอบแรกอ่ะเด็กเราสมัครเยอะมากถ้า
คือฮิตเพราะงั้นฮิตฮอตฮิตฮอต
ฮิตแน่นอนคือถ้าสมมุติว่าแบบเอ๊ะยังลังเลลังเลยังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารอบที่สี่จะเหลือที่นั่งว่างให้
เท่าไหร่เออ
น้องๆหรือเปล่าเออมันอาจจะยิ่งน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าสนใจเนี่ยให้ลองมาสมัครรอบที่สามดูก่อนแล้วเรามาพูดคุยกัน
เออ ใช่
เนาะจะได้มีข้อมูล
อ่ะทีนี้ จะรับสมัครเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างหรือเปล่า
สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะเด็กๆก็คือเป็นเอกสารนะคะที่จบการศึกษาจบการศึกษาเนาะที่ที่ได้มาจากโรงเรียนนะคะแล้วก็
ครับ
มีคะแนนสอบนะคะที่แกะที่แกะวิชาทั่วไปนะคะแล้วก็มีความถนัดทางแพทย์นะคะแล้วก็เป็นวิชาฟิสิกส์
ครับ ครับ
เคมีชีวะนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษที่จะต้องยื่นมาให้เรานะคะอันนี้ก็เป็น เอกสารหรือข้อมูลที่ต้องเตรียมซึ่งจริงๆเด็กๆสอบไปแล้วล่ะก็แค่ส่งข้อมูลมาให้เราเราก็จะมาคำนวณคะแนนให้นะคะ
ครับ มาให้เราเท่านั้นเอง ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวเน้นย้ำก่อนว่าสมัครรอบสามนี้เมื่อไหร่นะ
ประมาณนี้ วันที่เจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมนะคะผ่านระบบที
แล้วก็อีกรอบ
แคส
และอีกรอบหนึ่ง
และรอบสี่เนี่ยวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะแต่ว่ารอบสี่เนี่ยเราจะรับสมัครเองผ่านสถาบันพระบรมราชชนกนะคะถ้าเราสมัครผ่านระบบ ที แคส นะคะให้เราเข้าไปในระบบเลือกสถาบันพระบรมราชชนก
เท่านั้น
อ่ะแล้วก็เลือกวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรนะคะเลือกหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะการแพทย์แผนไทยประยุกต์ในสบชมีเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ อืม
โอเค
ก็เดี๋ยวคงต้องฝากลิงก์เอาไว้สักที่หนึ่ง
อ่ะแถวนี้
ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องเขียนวิธีการสมัคร
ใช่จริงๆวิธีการรับสมัครอะมีอยู่ที่หน้าเพจอยู่แล้วเราสามารถเข้าไปดูได้เลย
อ่า แล้วลิงก์ก็แปะ
อ่าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแปะใต้คลิปก็ได้อ่ะ
แถวแถวนี้สักที่หนึ่งโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้รายการต่างคนต่างเล่าของเรานะคะก็ต้องจบลงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราในสักที่หนึ่ง นะครับ คนต่างเล่านะครับ ก็ต้องขอคำว่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ต่างคนต่างเล่า เพราะการแพทย์แผนไทยมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด